ผมขอปรึกษาเรื่องนี้เดี๋ยววะ
ได้ว่ามัน
ตากับตีนเนี่ยอันใดสำคัญที่สุด
ตีนแล้วเนาะ
จังใดก็ตาผมว่าเถียงกันกับผมอยู่
ตีนตีน
ตามันสำคัญที่สุด
ตีนมึง
มันนี่สำคัญหมองไหนตีนน่ะ
เอาสำคัญตัวพาไปห้องน้ำพาไปเงี้ยว
เจ้าสิไปเยี่ยวไปห้องน้ำไปได้บ่ล่ะสิเห็นหุงบ่ล่ะคันบ่มีตาตาจังใดตาก็สำคัญที่สุด
ตีนตีนตีน
ตาสำคัญที่สุดอย่างซื่อคนเนี่ยบอกสู่ฟังเลยซื่อคนเนี่ยดวงตาขวัญตาตุกตา มีบ่ดวงตีนขวัญตีนตุกตีนเนี่ย
บ่มีละ
เออ เห็นบ่ก๋วยเตี๋ยวหน้าปากซอยเนี่ยเย็นตาโฟ เจ้าบ่ไปซื้อกินน่ะเย็นตีนโฟอ่ะ เออกาแฟเนี่ยอยู่ข้างทางจอดซื้อเนี่ยสตาร์บัคเจ้าคือว่าไปกินสตีนบักน่ะ เออ แล้วก็อันนี้เห็นบ่ผู้สาวไปร้านเสริมสวยไปเฮ็ดหยังไปต่อขนตา มีบ่ไปต่อขนตีนน่ะ
เออมันก็แม่นแนวนี้ก็เลย
เห็นบ่ล่ะพวกยารักษาโรคกระเพาะเนี่ยแอนตาซิน เจ้าบ่ไปซื้อกินน่ะแอนตีนซินน่ะ พอเมียเอิ้นพ่อตาแม่นบ่
เอ็นพ่อตา
เจ้าคือบ่เอิ้นพ่อตีนน่ะ
เว้ยก็ตกเฮียนไว้เลยแล้วเนาะ
เออ ยังหลวงตาอยู่วัดเนี่ยหลวงตาเจ้าคือบ่เอิ้นหลวงตีนน่ะ
เว้ยขี้กากน้ำคัก
เออนั่นแหละตาสำคัญที่สุดยังนุ่มเนี่ยไวตามิ้วแลกตาซอยมีไหมไวตีนมิ้วแลกตีนซอยเออ
มีจะมาเบิ่งข้างกล้องมันทีเดียวนี่
เป็นอย่าง
มีโปรตีน เป็นย่างจะไปแท่งไฮโล เปิดขึ้นสูงเนี่ยมีบ่เต็มตามีแต่เต็มตีน เล่นกลับบ้านเยอะๆกันเจ้าไปหาเมียเจ้าด่าบ่บักสนตามีแต่บักสนตีน เดี๋ยวจะไปใส่คือบ่ตาย่างเข้าตีนย่างเดี๋ยวนี้